สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ พบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้ได้มาพาเพื่อนๆนะคะ ไปหาข้าวขาหมูอร่อยอร่อยทานกันนะคะ ราคาเบาๆและให้แบบจุกๆกันไปเลย ไปดูว่ารสชาติน่ากินขนาดไหนนะคะเพื่อนๆและจะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะคะ และก็สามารถที่จะมาทานกันได้เลยจ้าไปชมกันเลยนะคะ
ไม่รอพี่หนิงถ่ายเสร็จก่อน
ไม่กินเลย กินนี่ อยากได้แบบตอนตักกินในมือแบบอย่างเงี้ย
อยากได้ตอนตักกิน เนี่ยเริ่มแล้ว
เขี่ยแล้วเอาน้ำจิ้ม ราดไปอย่างเงี้ย
อย่า
นี่เป็นขาหมูที่ไม่ตก เป็นขาหมูที่จริงใจ เป็นขาหมูที่ชิ้นโตๆ
อันนี้คือบรรยายไปด้วยน่ะน้ำจิ้มคือ
ไหนดูน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มน้ำส้มอย่างงี้
ว้าว
อุ๊ย กระเทียมกระจาย ราดเข้าไป นี่เต็มคำ
ไม่เห็นความหมู ขอเอาเก็บก่อนนะ
กระจาย อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำขาหมู เอ้ย เกาเหลาปะ
เกาเหลา
เกาเหลา เกาเหลา
ดู
เกาเหลาขาหมูต้มยำ
โอ้ดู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  กลืนน้ำลายละ มีเห็ดหอมด้วย เราช่างมีความสุขในการกิน
แน่นอนอ่ะ
จากพิซซ่าสู่
ขาหมู
ขาหมู
ได้อย่างไร
เลย
เปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน เพราะความหิวล้วนๆ เป็นไงคะ อร่อยไหม
อะไรนะ
อร่อย
ผ่านการคัดสรรมาแล้วเพราะว่าหามาหลายร้าน
จากใครคะ จากใครคะ จากคนสวยคนนี้ confirm การันตี
เพราะว่ากินมาหลายร้านแล้วร้านนี้
ถูกใจ
ผ่าน
เยี่ยมผ่านผ่านไหม
ร้านนี้ผ่าน
ผ่านไหมคะ ผ่านนะคะ
ค่ะ10 คะแนนเต็ม
10 คะแนนเต็ม นี่ ก็จะได้คะน้าลวก ผักกาดดอง เท่าไหร่นะ ธรรมดา 50 บาท ราคาเป็นมิตรมาก
และตอนนี้นะคะเราก็ได้ขาหมูกันมาแล้ว แล้วก็กินกันไปบ้างแล้วนะคะ แต่ช่างภาพนี่ยัง ขอถ่ายนิดนึงนะคะ น้องๆที่พามาด้วยกันคือเขาถูกใจกันนะคะ และน้องเขาแนะนำมาด้วยนะคะ ก็มีเมนูที่ทำจากขาหมูหลายอย่างอยู่นะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาทานได้ ร้านนะคะ ชื่อว่าโกเล็กนะคะ อยู่ตรงเส้นเลี่ยงมอบูนะคะ เกือบจะถึงหลังมอแล้วนะคะ นี่คือรายการเมนูอาหารของเขาและราคานะคะ เพื่อนๆเริ่มที่ 50 บาทนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุงหนิง KJ Channel ไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันจ้า